สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับจะได้เกิดหรือเปล่านะครับ ไอ ดี ขโมยแฟนนะครับเอาหวังว่าจะได้เกิดนะครับเอาวันนี้นะครับก็จะเปิดตั๋วกาชาปกตินะอ่ะแน่นอนครับตามล่าหา Ranger นะครับขอ ไอ ดี นี้เหรอรูเดียสเลยเลือกเลยนะถ้าเลือกได้นะขอรูเดียสตัวเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะส่วนดาวตกนะครับก็ กบอ่ะอยากได้กบเก้าดาวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอ่ะโซลูบี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าดาวตกเนี่ยมีได้กบเก้าไหมอ่าถ้าเกิดได้กบเก้าเนี่ยรูบี้จะเปลี่ยนไปเปิดเกียร์นะครับแต่เกิดไม่ได้กบเก้าเนี่ยอ่าผมจะไปเปิดหากบเก้าเพราะว่าตอนนี้หาขาดกบเก้าตัวเดียวนะครับซึ่งถ้าผมได้รูเดียสนะเป้าหมายเปลี่ยนแล้วนะตอนแรกผมตั้งใจว่าจะทำตัวนี้เก้าดาว max ใช่ไหมเปลี่ยนแล้วนะครับไปทำรูเดียสดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ ไอ ดี ขโมยแฟนจะได้เกิดหรือเปล่านะครับ อ่ะก่อนอื่นนะตู้กาชาเพิ่ม rate อยู่นะครับอ่ะคู่เทพกับเกียร์นะครับแล้วก็แพ็คต่างๆนะขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองเรื่องราคาขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับอ่ะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็เติมอย่างรวดเร็วด้วยนะครับรับเติมเกมนะครับในราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะทั้งเกม Ranger แล้วก็เกมอื่นๆด้วยนะครับพร้อมกับมีขาย ไอ ดี เริ่มต้นอ่ะใครไม่มี ไอ ดี นะหรือว่าอยากจะเลือก ไอ ดี ไปปั้นเล่นเองนะครับหรือไปปั้นขายต่อยังไงก็ได้ครับเติมถูกในเกม Ranger เนี่ยมีระบบ iOS อย่างเดียวนะครับแต่ว่าทางร้านมีบริการพิเศษนะแต่ต้องเติมจากทางร้านนะอ่า Ruby นะครับเติม Ruby เติมแพ็ค Ruby นะครับให้ทางร้านเปิดกาชาได้เลยเพราะว่าบางคนเนี่ยมีแต่ Android อย่างเดียวอ่าทางร้านมีบริการเปิดให้นะครับสำหรับคนที่มีแต่ Android นะเพราะว่า Ruby เนี่ยเติมจากระบบไหนอ่ารับจากระบบต้องรับจากระบบนั้นนะครับส่วน ไอ ดี เริ่มต้นนะครับมีมากกว่าที่เห็นนะอ่าอยากได้ ไอ ดี โคโลโบแบบไหนอ่า ไอ ดี โคโลโบเกิดชาตินี้เพียงเทพมีเรียบร้อยรีบทักแชทไปที่ร้านเลยนะครับจะเติมเกมหรือซื้อ ไอ ดี เริ่มต้นเนี่ยรีบไปจัดเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองเรื่องราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับอ่ะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะดาวตกนิดนึงนะดาวตกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอ่ะเดี๋ยวผมเปิดกาชาไปด้วยดีกว่านะ อ่าเปิดไปคุยไปนะครับอ่าเพราะว่าในคลิปอ่าวันนี้นะครับก็ทุบดาวตกไปละสี่ ไอ ดี เดี๋ยวทุบต่อทุบต่อนะเออนะครับคือทุบเพื่อแบบลองเชิงดูก่อนนะครับคือดราม่าเนี่ยมีเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับตามปกตินั่นแหละนะอ่านะครับบางคนคือเขาคาดหวังมากอ่ะซึ่งเราไม่ห้ามนะผมไอ้นี่ละไม่ห้ามนะครับเพราะว่าบางคนเห็นอยู่เหมือนกันนะมีอยู่เหมือนกันครับคนที่เขามองว่าเฮ้ยอุตส่าห์เก็บภารกิจทุกวันคือเรียกได้ว่าเก็บคอร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็แอบคาดหวังว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งถึงสามอ่าแต่ว่ามันคือลอตเตอรี่ไงอย่างที่บอกนะว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้นะรางวัลที่หนึ่งถึงสามนะแล้วก็บางคนเขาก็มองว่าเฮ้ยภารกิจรายวันเนี่ยเราเก็บกันทุกวันอยู่แล้วอย่างของผมเนี่ยภารกิจรายวันผมไม่เก็บทุกวันด้วยนะผมเก็บแค่เน้นแค่เอา Ranger Pass ครบอ่าหรือว่าแบบมีภารกิจพิเศษที่แบบต้องทำให้ครบเนี่ยเก็บแค่นั้นพอด้วยความที่ว่า ไอ ดี มันเยอะนะครับโอ้โหเนี่ยมาแบบนี้อ่ะ โอ้ไม่ได้มันหลุด rate ด้วยอ่ะ อ่ะเราต้องการคู่เทพนะ อ่ะรูเดียสเท่านั้นครับอ่ะฉะนั้นนะตรงนี้แล้วแต่มุมมองบางคนเขาเก็บกันทุกวันอยู่แล้วภารกิจรายวันบางคนเนี่ยตั้งใจเก็บภารกิจรายวันเพราะว่าจะเอาค้อนไปเอารางวัลใหญ่คือบางคนไปคาดหวังแบบรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองเลยอ่ะเออนะครับซึ่งอ่ะจุดเนี้ยผมก็มองเหมือนกันว่าเกมน่าจะบอกนะว่าแบบเฮ้ยรางวัลที่หนึ่งจะแจกทั้งหมดกี่ ไอ ดี นะครับที่สองกี่ ไอ ดี อ่ารางวัลใหญ่เนี่ยจริงๆเนี่ยควรจะต้องแจ้งว่าจำนวนรางวัลเนี่ยแจกเท่าไหร่ก็คือหนึ่ง สอง สามครับส่วนสี่อ่ะอันนี้ก็คือได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่า feedback ไปยังผู้พัฒนาคุยกันว่าแบบเนี่ยผู้เล่นไม่ชอบนะแต่ว่าคือถ้าแบบเป็นเดือนใหญ่ๆกิจกรรมใหญ่ๆอ่ะเกมเขาก็จะยังมีในส่วนของลอตเตอรี่อยู่อ่านะครับเกมก็อยากอยากแจกคือเขาก็ต้องการแจกเพียงแต่ว่าการแจกมันเป็นลักษณะของลอตเตอรี่อ่ะแน่นอนนะเรื่องของอ่าความคลุมเครือต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะเกมเขาก็ทุบให้เรียบร้อยนะครับคือเหมือนล็อกมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่าจะไปตก ไอ ดี ไหนนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยรางวัลที่สามนะเฮ้ยถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่จากคอมเมนต์เบื้องต้นที่เห็นนะอ่านะครับส่วนรางวัลที่สองนี่น้อยแต่ก็ยังเห็นส่วนรางวัลที่หนึ่งตอนนี้เอาจริงๆยังไม่เห็นนะอ่าแต่ส่วนลุงเนี่ยคือด้วยความที่ว่าเรา feedback กันไปว่าเฮ้ยผู้เล่นเนี่ยเขาตั้งใจเล่นนะไม่เห็นลุงสักอันเลยครับเกมก็เลยการันตีลุงมาให้เลยซึ่งการันตีลุงเนี่ยคือรางวัลที่สี่นะก็คือกบม่วงอ่ะอย่างน้อยก็มีลุงแน่นอนหนึ่งอันนะครับซึ่งลุงเนี่ยอ่ะแน่นอนการันตีว่าเป็นกบม่วงแน่นอนนะหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นรางวัลอื่นๆก็ได้อ่ะแต่ผมว่าน่าจะเป็นการันตีนะคือถ้าสมมติว่าได้ลุงสองก้อนเนี่ยอ่ะก็น่าจะไปติดรางวัลอื่นบ้างแต่เกิดได้ลุงหนึ่งอันนี้ก็น่าจะการันตีเป็นรางวัลกบม่วงเนี่ยพอบอกข้อมูลนะแดนมาหมดเลยนะครับ อันฉะนั้นก็เป็นประมาณนั้นนะ อ่านะครับคือบางคนเขาก็โอเคนะกับการที่แบบว่าเฮ้ยเราเก็บภารกิจรายวันอยู่แล้วครับคอนก็คือเหมือนแบบเป็นเป็นรางวัลเพิ่มเติมนะครับก็ตั๋วกาชาคือเป้าหมายผมเนี่ยต้องการได้ตั๋วกาชาเยอะๆแล้วต้องเอาตั๋วกาชานะครับเปลี่ยนเป็น Ranger ให้ได้ด้วยนะเอออย่างเงี้ยผมต้องการรูเดียสนะเอารูเดียสมาหน่อยนะเอออย่างเงี้ยผมต้องการเปลี่ยนเป็น Ranger ให้ได้ส่วนกบก็แน่นอนยิ่งเป็น ไอ ดี ใหม่ๆอยากได้กบมาปั้น max เบื้องต้นพื้นฐานนะอ่าฉะนั้นเนี่ยผมอะคือเหมือนทฤษฎีมาสโลอ่ะความต้องการพื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเออถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ใหม่เนี่ยโอ้ยผมเอาตั๋วกาชากับกบเนี่ยแค่นี้ก็ดีใจแล้วอื่นๆผมไม่ได้สนใจนะครับอ่ะส่วนกบเก้าดาวมีคนบอกว่าเอ้ยก็แค่การันตีไปทุกคนแค่นี้ไม่ได้เหรอผมบอกแล้วว่ากบเก้าดาวเนี่ยเป็นของ rare ของตัวเกมด้วยความที่ว่าในปีนี้มันยังไม่ได้มีแผนที่จะทำเป็นอ่าเก้าดาว Ultra เก้าดาว Hyper นะครับจะหยุดที่เก้าดาวร่างธรรมดาไปก่อนก็คือ Super Master อ่าอนาคตของปีหน้าค่อยว่ากันใหม่อ่าซีซั่นสิบเอ็ดค่อยว่ากันใหม่นะครับคือมันเป็นแผนพัฒนาของเขาอะว่าแบบทุกอย่างมันจะไม่รีบทุกอย่างมันจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจากนั้นเนี่ยกบเก้าเนี่ยไม่มีเพิ่มโอกาสอ่าไม่มีการันตีนะครับฉะนั้นไม่ได้แจกง่ายๆนะยังเป็นของ rare ของตัวเกมนะปัจจุบันอยู่ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แจกง่ายๆอ่าเราจะเห็นเลยนะครับว่าอย่างของอ่าครบรอบสิบปีอันนี้ถือว่าโหแจกเยอะแล้วนะอ่าแจกมาถึงสองตัวเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยกบเก้าเราคงจะเห็นในอ่าเดือนกิจกรรมพิเศษจริงๆอ่าครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นสิบปีครึ่งนะครับก็คือกันยายนนั่นเอง อ่าฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ครับคือเขาแจกกบม่วงเพราะว่ากบม่วงมันมันเหมือนเป็นของธรรมดาไปแล้วนะณปัจจุบันนะที่แจกมันอยู่ในโหมดต่างๆนะครับดังนั้นอย่างที่บอกถ้ารอเก้าดาวธรรมดาแจกเยอะๆนะครับก็คงต้องให้มีเก้าดาว ultra เก้าดาว hyper เดี๋ยวถึงวันนั้นนะเกมคงจะจะมาแจกนะรัวๆนะครับอ่ะรูเดียสสักตัวนึงเถอะโอ้โห สงสัยจะไม่ได้เกิดมั้งเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปทุบดาวตกแล้วเดี๋ยวเอาตั๋วมาเปิดต่อ <laughs> ถ้าไม่ได้นะสู้ต่อครับยังไงผมก็สู้ยาวๆนะ อ่านะครับเพราะว่าเราบอกแล้วครับเราเล่นเป็นสายฟรีนะครับก็ อ่าถ้าใจเรารักเกมเนี้ยเรากระโดดเข้ามาเล่นน่ะทุกอย่างมันก็ไม่มีเงื่อนไขนะเกิดเล่นแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกไม่ไหวไม่ใช่ผมว่าก็พักก่อนก็ได้นะคือแน่นอนแหละครับระหว่างทางมันต้องมีเรื่องที่แบบน่าหัวร้อนหลายๆเรื่อง อ่านะครับแต่แบบทุกคนก็น่าจะเจอกันเยอะนะ อ่านั้นก็แบบว่าอ่ะสู้ๆแล้วกันนะครับ อ่ะมาเอารูเดียสก่อนโอ้จะได้ไม่ต้องไปเครียดกับทุบดาวตกนะพอทุบดาวตกแต่กลายเป็นว่าอยากได้นะครับในส่วนของ ตั๋วกาชาเยอะโอ้โหเอาละ ไม่ได้เกิดไว้เนี่ย เอาหน่อยนะตั้งใจเลยว่ามาเอารูเดียสตัวเดียวแล้วตั้งใจว่าจะไปให้ถึงเก้าดาวแม็ก อ่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมติ ไอ ดี นี้นะ อ่าแต่แต่ ไอ ดี นี้ผมสร้างมา ทันไหมทันดิทันดิคริสต์มาส อ่า ไอ ดี นี้ทันตอนคริสต์มาสนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดผมได้โคนี่นะผมทำเก้าดาว max เลยนะกลายเป็นแบบว่าโห ไอ ดี นี้จะกลายเป็นแบบว่าดันลีกไปนู่นได้เลยครับ โอ้แต่ไม่ได้นะเขาต้องเล่นไปตามสภาพ ออกหน่อย นะ รูเดียสไม่มานะครับลูฟิตก็ได้นะครับซิลฟี่นั่นเองโอ้โห ตายละหมดละ ชีวิต อ่ะเก็บมาเป็นร้อยตั้งใจนะผมตั้งใจมากว่า ไอ ดี เนี้ยจะได้นะครับแล้วก็เอ่อเอามาเล่นนะครับเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยถือว่าจริงๆก็เล่นก็คือเล่นแบบออกแนวแบบสนุกสนานนะเพราะว่าอย่างป้อมนะครับผมก็ตั้งใจว่าถ้าไม่สุดจริงๆเนี่ยจะไม่อัพจะอยู่ที่รูเดียวแบบเนี้ยนี่รูเดียวรูป้อมรูเดียวต้องออกรูเดียว มันเกี่ยวกันไหม สุดท้ายท้ายสุดฮึบอืม แย่แล้วครับอ่ะทุบทุบทุบแล้วเอามาเปิดต่อ อ่ะจัดไปครับ ขอลุง อันเดียวอ่ะอันนี้ก็การันตีแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะ อ่านะครับก็ทุบไปก็ นี่ กบม่วงครับอันนี้โอเคหน่อยตรงที่ว่าในส่วนของเซลลี่นะผมได้ไปแล้วนะครับอ่ะมาครับทุบไปทีเดียวรวดเดียวเลย เปี้ยง อ่ะโอเคได้ตั๋วมาอีกเก้าเมื่อกี้เหลือหนึ่งใช่ไหมเป็นสิบใบแล้วโอเคนะ อ่ะอันนี้มีคนบอกว่าแบบไม่ไม่น่าแจกคือมันเป็นของแบบ อ่าเบี้ยใบ้รายทางนะเออก็ ประมาณนั้นครับนิดๆหน่อยๆนะก็คือถือว่าเป็น item มือถือจริงๆเนี่ยผมยังตั๋วที่เซ็ตความสามารถเก้าดาวผมก็อยากได้นะแต่ว่าเหมือนกันครับเกมต้องการให้เป็นของ rare นะครับที่ต้องการให้มันหายากนะ ไอ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันเดียวเหรอโอ้นึกว่าคูณห้าตกใจ อ่ะมา โอ้นี่ผมเก็บคอนไม่ครบนะอ่ะมาครับ เอออ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าแบบสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมันคือแค่นี้นะ อ่าก็คือนะครับเอาตั๋วมาเปิดให้ได้ Ranger ตัวเจ๋งๆที่เราต้องการนะครับแล้วก็เอากบมาปั้น max อ่าที่เหลือ ruby นะครับก็ ไปลุ้นเกียร์นะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะรอบนี้นะมันมีตัว คู่นะครับฝาแฝดนี่มาหลอกหลอนเหลือเกินครับ ป้อมรูเดียวขอรูเดียสนะได้โปรดเถอะ ป้อมรูเดียวขอรูเดียสโอ้โห อ่ะถ้าแบบนี้นะ ruby ผมนะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะสะสมอีกหนึ่งร้อยดีกว่านะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิด Ranger นะเป้าหมายคือต้องการ Ranger นะ อ่านะครับ ก็ตอนนี้มีกบเก้าดาวสามตัว ก็คงจะ โอ้ออกฟิตออกนะ ออก เออ อะไรไงวะเนี่ย อ๋อแต่ไอดีนะผมว่ามันเป็นทาง combo หยุดห้านะนี่โอเค อันนี้ถือว่าโอเคแหละแต่ใจเนี่ยอยากได้รูเดียวเออแต่ออกรูฟิตเฉยเลย เออป้อมรูเดียวออกรูฟิตอ่ะขอยังได้นะ ไหม โอ้กันวิน อ่ะแบบนี้นะถือว่าเป็นตัวอย่างให้ดูครับสำหรับบางคนเนี่ยถือว่าโอเคไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่เก่งนะผมบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่เก่งแต่ด้วยความที่ว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ย เฮ้ยก็เอาเฮ้ยก็ได้เอามา เอ่อใจผมอะทำไมถึงอยากได้รูเดียสนะครับ อ่าสาเหตุเพราะว่า ผมมีตัวดักเน็ตแต่ดักเน็ตมันไม่ใช่ damage หลักนะครับก็จะยังไม่มี damage ไม้หลักๆส่วนน้ำเนี่ยผมมีเฟรุนอยู่แล้วนะครับเฟรุนถือว่า damage ก็หนักนะส่วนตัวนี้ตัว bug อะคนงงว่าตัว bug คืออะไรตัว bug คือมันค่อนข้างดูเก่งเป็นพิเศษแล้วก็มันมีการชนะตัวที่มันแพ้ธาตุได้อ่านะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับร่างขึ้นอยู่กับเกียร์ก็มีผลนะครับ อ่าอันนี้คือโอเคนะคือการันตีไปหนึ่งอันเนี่ยผมว่าอ่ะก็พอได้อยู่ นี่อ่ะอย่างน้อยๆครับตัวนี้ก็ max แน่ๆนะครับอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนทิศทางเลย อ่าถ้าสมมติว่าจะไปได้ตัว รูเดียสในภายหลัง ก็โอเคก็ไม่ติดอ่ะก็ไม่ติดนะ ไอ ดี นี้ถ้ามีตัวผลักไปยังแนวหลัง ผมว่าก็น่าจะได้อยู่อ่ะแม้ว่าตัวรูเดียสน่าจะถือว่าค่อนข้างจะดูดูเก่ง ดูเก่งกว่านะดูใช้งานในภาพรวมได้ดีกว่านะแต่ว่าฟิตเนี่ยอ่าก็คือซิลฟี่ครับในเกมตั้งรับดีนะแต่เกมนั่นเองเนี่ยอย่างที่บอกในลีกสูงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับว่ายังไงฮะเดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะอ่าเพราะว่าเห็นลุงบอกว่าเกมนั่นเองเนี่ยดูจะยังใช้ยากอยู่นะครับแต่ว่าเอ่อในเกมตั้งรับเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ โอเคนะครับ อ่าดูดูดูแบบว่าเจ้าประจำหน่อยอ่ะเทสซึนะครับเทสซึใช้ไหมอ่ะเทสซึใช้รูเดียสนะครับอ่าเทสซึไม่ได้ใช้ตัว ซิลฟี่นะครับในเกมตั้งรับนะ อ่ะส่วนเกมเล่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าจะมีสักทีมไหมก็ใช้ทั้งคู่ อ่ะแสดงว่าก็ก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นะ อ่ะโอเคไอดีนี้โอ้แบบนี้ทำใจค่อนข้างจะ ลำบากอยู่กันนะอ่ะเปิดไปเลยแล้วกันครับ กบ อ่ะตัดไปครับ เพราะว่าผมที่สาเหตุไม่เปิดเกียร์นะเพราะว่าเดิมมีเกียร์อยู่แล้วพอจะมีเกียร์อยู่บ้างแล้วนะครับ อ่านะครับก็เลยใช้เกียร์เดิมๆไปก่อนแล้วก็เปิดใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยได้อ่ะมันแบบว่ารูบี้มีน้อยใช้สอยประหยัดนะครับเปิดกบมันได้กบนะ โอ้ยตกใจนึกว่ากบเก้า อันแดงมาให้ออกแดงสามอันเลยจะได้ลุ้นเก้า นี่ไง มันขอแล้วมันให้ว่ะ แม่งอะไรวะโอ้โหพี่ปาก ตบปากหน่อยได้ไหม ขอสามแดงมันให้สามแดงแต่ไม่ได้เก้าเลย อันนี้เร็วนะอันนี้ถือว่าเร็วมากนะครับอ่ะแต่ว่าโอเคเป้าหมายเรียบร้อยนะครับก็คือตัวของไอ้เจ้าซารี่นะครับซารี่ไอดอลก็แม็กเรียบร้อยนะอ่ะที่เหลือก็อ่าเป็นกบ อัลตร้าอ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติรูเดียสได้มาในภายหลังก็เป็นเป้าหมายในอนาคตแล้วกันนะอันนั้นไอดีนี้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวผม อ๋อตู้ไปหมดแล้วผมได้เปิดทันมาวะเนี่ยไม่ทันมั้งเนี่ย อ่ะโอเคนะก็เปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะครับได้ฟิตก็คือฟิต อ่าได้ฟิตก็ต้องต้องฟิตหน่อยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยได้มาก็ปั้นนะครับ อ่าถือว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าตรงตามเป้าหมายนะครับว่า อ่าไอ้ดาวตกเนี่ยเป้าหมายผมจริงๆเนี่ย ไม่ได้หวังนะอันดับหนึ่งถึงอันดับสามเพราะว่าถ้าเอาตรงๆนะ สมมุติว่าเราไปได้รางวัลที่ เอ่อรางวัลที่หนึ่งอ่ะสมมตินะเรามองคิดในแง่นี้นะว่าแบบเฮ้ยโชคดีสุดๆเลยไปได้รางวัลที่หนึ่งดาวตกนะครับก็คือได้อ่าห้าพัน ruby นะครับสมมุติว่าห้าพัน ruby นะครับอ่านะครับ ห้าพัน ruby เราไปเปิด เกียร์นะครับเกียร์เนี่ยก็จะได้ถึงแค่การันตี ห้าพัน เราอาจจะไม่ได้เจ็ดดาวกับแปดดาวก็ได้นะเราอาจจะได้หกดาวรัวๆแล้วก็ระหว่างทางไม่ได้เลยเลยก็ได้นะอันนี้คือมองในแง่ที่ว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยได้ ruby มามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดวงดีขนาดนั้นอ่านะครับแต่โอเคมันได้กบมาแล้วก็ตามความเป็นจริงคือมันอาจจะไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นอันนี้คือมองในแง่ที่แบบว่าเฮ้ยดูแย่สุดๆประมาณนี้ครับส่วนของผมเนี่ยผมต้องการแค่นี้แหละกบกับตั๋วแล้วต้องการให้ตั๋วมาได้ Ranger อ่ะซึ่งได้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว ไอ ดี นี้นะก็ไม่เป็นไรนะครับ คือนะครับผมมีเมกูมินนะครับที่เป็นหยุดห้าวินาทีครับมีดักเน็ตเดี๋ยวตั้งใจว่าจะขึ้นเก้าดาว อ่านะครับแล้วก็เอาให้ได้ร่างโคลนนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเป้าหมายนี้นะเอาโอเคครับวัตถุดิบมีพร้อมครับก็เดี๋ยวอ่าสุดสัปดาห์นะก็คงจะขึ้นนะเก้าดาวนะครับตัวอัควานะแล้วก็เอาความสามารถให้ได้นะครับส่วนตัวนี้เหมือนกันนะก็คงจะขึ้นเป็นเก้าดาวนะครับ อ่ะวัตถุดิบพอไหมโอ้พอเรียบร้อยอ่ะได้สองตัวแล้วนะนะครับ อ่านะครับส่วนตัวที่สามก็ฟิตไปเลยเออเอาฟิตขึ้นเก้าดาวไปนะครับส่วนตัวนี้ใช้ร่างเนี้ยดีแล้วผมใช้ร่างเนี้ยคือมันก็เก่งเพียงพอแล้วนะครับอ่ะขึ้นเก้าดาวก็เดี๋ยวไว้ก่อนอ่านะครับส่วนความสามารถเดี๋ยวรอดูนะถ้าเกิดได้ความสามารถครบๆตรงตามที่ต้องการเนี่ย ไอ ดี นี้ก็จะโหดได้ที่เหลือเป้าหมายต่อไปนะก็คือปั้นบินมาช่วยแบกปั้นบินมาช่วยดันลีกเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยลีกสูงสุดยังเป็น เพชรสองป่ะจำไม่ได้แล้วน่าจะประมาณเพชรสองนะครับก็เดี๋ยวดันลีกเอา ruby มานะครับแล้วเดี๋ยวรอดูนะ ไอ ดี นี้นะครับก็แน่นอนครับก็คงจะเปิด Ranger เดี๋ยวคงเปิดหมดแหละอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันรอติดตามแล้วกันนะว่า ไอ ดี นี้นะเออจะไปได้ถึงไหนครับอาจจะถือว่าโชคดีนะเออผมว่าแค่นี้ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้เลยครับอ่ะทิ้งท้ายเอา เอาเอ็ดเวิร์ดมาด้วยไหม เจิบอ่ะโอเค อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะอ่าส่วนเรื่องของดาวตกก็อย่างที่บอกครับว่าอันนี้แล้วแต่มุมมองผมไม่ได้ห้ามความคิดใครนะว่าบางคนเขาแบบตั้งใจเก็บเขาก็อยากจะได้รางวัลดีๆนะครับแต่ว่ามันคือลอตเตอรี่นะมองสภาพตามความจริงเนี่ยสมมุติว่าเรากำเงินไปสักห้าแสนซื้อหวยมาเนี่ยการที่แบบจะได้รางวัลที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยคือทุกคนเนี่ยผมว่าเขาก็เก็บคอนกันมาเต็มที่เต็มเหนียวแหละแต่อย่างที่บอกว่าก็ยังติดอยู่แค่จุดเดียวว่าน่าจะแจ้งว่าแบบรางวัลที่หนึ่ง สอง สามซึ่งมันเป็นรางวัลใหญ่เนี่ยเขาแจกทั้งหมดกี่รางวัลอ่าเราจะได้ไปดูคร่าวๆได้ว่าอ๋อโอเคแจกกันประมาณเท่านี้อ่ามีคนได้อยู่ประมาณเท่านี้อ่ามันจะได้แบบค่อนข้างจะเคลียร์หน่อยนะแต่นี้คือมันก็ยังไม่เคลียร์นะว่าเฮ้ยรางวัลที่สองกับสามเนี่ยแจกกี่รางวัลนะแบบนี้ก็ยังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยได้เยอะได้น้อยกันขนาดไหนแต่ภาพรวมนะคือของแจกฟรีผมมองว่าเราเล่นกันอยู่ตามปกติแล้วได้ฟรีผมมองว่าโอเคครับแล้วซึ่ง ไอ ดี นี้นะผมถือว่าประสบความสำเร็จนะ อ่าได้ตั๋วกาชาอันนี้ให้ดูเลยนะครับว่าเนี่ยประโยชน์มันคือตรงนี้เราได้ของฟรีมาแบบนี้นะแล้วเอามาเปิดครับไม่ต้องเสียสตางค์สักบาทครับ ไอ ดี ก็สามารถปั้นแบบให้หรูหรามาหอนตามฉบับของเราได้อย่างที่บอกถ้าเกิดเล่นไม่ซีเรียสอ่ะผมว่าชีวิตมันก็จะมีความสุขนะครับอ่ะโอเคทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมวันนี้อ่ะสำหรับคนที่ยังมีทุนนะอยากลงทุนนะครับอ่านะครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองเรื่องราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วอย่างแน่นอนครับใครสนใจรีบไปเติมได้นะครับอ่ารับเติมเกมครับมีแค่ระบบ iOS ในเกม Line Rangers นะครับเกม Ranger ในระบบ iOS นะแต่ว่ามีบริการพิเศษนะครับที่ต้องเติมจากทางร้านนะ Ruby นะครับให้ทางร้านเปิดกาชาให้ได้สำหรับคนที่มีแต่ Android อย่างเดียวเพราะว่า Ruby เนี่ยเติมจากระบบไหนเนี่ย Ruby จะอยู่ที่ระบบนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยมี Android อย่างเดียวนะครับให้เจ้านี้เนี่ยเปิดกาชาให้ได้เลยครับตอนนี้มีรับเติมเกมมืออื่นในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับส่วน ไอ ดี เริ่มต้นนะไปหาได้เลยครับ ไอ ดี โคโลโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพทักแชทไปเลยนะรูปมีมากกว่าที่เห็นนะมี ไอ ดี มากกว่าที่เห็นนะครับอยากได้แบบไหนก็ให้รีบทักแชทไปที่ร้านครับเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเดอะซันช็อปนะครับขอเป็นที่สองเรื่องราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับก็ใครสนใจพร้อมนะรีบไปจัดได้เลยนะครับที่ร้านเดอะซันช็อปอ่ะวันนี้เหมือนเดิมครับขอให้โชคดีครับให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับแล้วก็ทุบดาวตกอ่ะขอให้ติดรางวัลที่หนึ่ง สอง สามนะอ่ะอย่างที่บอกอยากให้ได้ครับไม่มีห่วงอยู่แล้วนะเออผมแบบใครได้ผมก็ดีใจนะเพราะว่าถ้าทุกคนเล่นแล้วแบบประสบความสำเร็จสนุกอ่านะเพฮามีเพื่อนฝูงเนี่ยจะได้อยู่กันในเกมนั้นนานๆนะเกมก็จะได้อยู่ด้วยไปเอ่ออยู่ไปด้วยกันนะแล้วทุกแล้วผมก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยอย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่มีอะไรติดขัดหรอกผมก็อยากให้ได้กันทุกคนแหละแต่ว่าด้วยเงื่อนไขของเกมมันก็ไม่ใช่แบบโอ้โหจะต้องแบบอะไรง่ายๆนะอ่าเขาก็มีข้อจำกัดของเขาเหมือนกันนะครับเอาโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ